บุคคลธรรมดาขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็มีภาษีที่เกี่ยวข้องอยู่ 3 ประเภทภาษีนะคะ ประเภทแรกก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประเภทที่ 2 ก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะ ประเภทที่ 3 ก็คืออากรสแตมป์ซึ่งในเวลาที่เราไปซื้อขายที่ดินกันเนี่ย ก็จะต้องไปทำการโอนที่กรมที่ดินนะคะ เขาก็จะสัมภาษณ์เรา ซึ่งมันก็จะปรากฏทั้งราคาขายกับราคาประเมินนะคะ ราคาซื้อขายเนี่ยมันก็อาจจะสูงกว่าราคาประเมินนะคะ ซึ่งในการคำนวณภาษีเนี่ยกฎหมายตามประมวลรัษฎากรเขาก็กำหนดไว้ว่าให้ใช้ราคาประเมินทุนทรัพย์นะคะ ในการที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณภาษีนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเสียนะคะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ 2 เหตุที่จะทำให้ไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ก็ได้แก่กรณีที่ 1 ก็คือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีนะคะ หรือถ้าไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก็คือถือครองอสังหาริมทรัพย์มาแล้วเกิน 5 ปีนะคะ ถ้าเข้าเหตุใดเหตุหนึ่งเนี่ยก็จะไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ อีกภาษีหนึ่งก็ได้แก่อากรสแตมป์นะคะ 200 เสียอากร 1 บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ในตัวบัญชีท้ายอัตราอากรสแตมป์ท้ายประมวลรัษฎากรเนี่ยบอกว่าถ้าในกรณีที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะไว้แล้ว ก็ไม่ต้องเสียอากรสแตมป์นะคะ ซึ่งก็ต้องดูว่าในกรณีที่คุณไปโอนกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องดูว่าคุณได้เสียภาษีธุรกิจเฉพาะไว้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้เสียก็ต้องมาเสียอากรนะคะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนอกจากภาษีและความตาย